สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์จะมาบอกเทคนิคดีๆนะคะ แล้วก็จะมารีวิววิธีการเย็บม่านตาไก่นะคะ โดยใช้เคมี 3A นะคะ แข็งมากนะคะ เคมี 3A สามารถสั่งได้เลยนะคะม้วนละ 290 บาทนะคะ ราคารวมส่งให้แล้วนะ เป็นเคมีเหมาะสำหรับเย็บม่านตาไก่นะคะ ม่านจีบก็ใช้ได้นะ แต่ไม่แนะนำเพราะว่ามันแข็งมาก มันสอยแล้วมันเจ็บมือ แต่ถามว่าเย็บได้ไหมเย็บได้นะ วันนี้นะเพื่อนๆนะคะ มีปัญหาไหมว่าคุณพี่พิมพ์คะเวลาเย็บม่านตาไก่อะริมผ้าต้องตัดไหม คือริมผ้านะต้องตัดนะคะ ถ้าใครเข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะพิมพ์จะมาบอกมาบรีวิวเทคนิคดีๆนะวิธีการเย็บม่านตาไก่ สำหรับผ้าที่หนามาก แล้วก็หนาหนาหนาจริงๆนะ เย็บอย่างไรให้สวยนะคะ สวยแบบนี้เลยนะเนียนๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ไม่สวยเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้ดูรูปสวยแบบนี้นะคะ สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็รูปที่ไม่สวย เป็นแบบนี้นะคะ ว่าเขาเย็บยังไงนะคะ จริงๆอ่ะไม่ต้องเย็บเหมือนที่พิมพ์เย็บก็ได้นะ เอาโดยรวมคือสวยสำหรับเรานะ แต่อันนี้คือมาตรฐานของพิมพ์นะคะ พิมพ์ต้องเอาสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะชมตามรีวิวนะคะ เป็นม่านตาไก่ธรรมดาเนาะวิธีการแรกนะคะ ก็หยิบผ้าขึ้นมานะคะ ผ้าม่านของเราขึ้นมาแบบนี้นะ วิธีการเย็บม่านตาไก่นะคะ ถ้าไม่ว่าจะเป็นม่านตาไก่ม่านจีบม่านพับ ถ้าเราขึ้นหัวฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ผ้าที่สวนกันได้นะคะ หรือไม่สวนก็ได้นะ เราต้องขึ้นให้เหมือนกันนะ เดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนนะคะ เราเวลาเราหยิบเราก็หยิบขึ้นมาดูเนาะว่าเรากัดเข็มเรากัดไซไว้ฝั่งไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าข้างขวาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งข้างซ้ายไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้องขึ้นให้เหมือนกันนะคะ วิธีการเย็บนะคะ ก็ง่ายๆเนาะนะคะ เย็บม่านตาไก่ให้สวยนะคะ พิมพ์ให้ดูไปแล้วนะว่าสวยแบบหนึ่งกับไม่สวยอีกแบบหนึ่งมันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้เอามาตรฐานของพิมพ์ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดผ้าก่อนนะคะ ตัดริมนะ ริมผ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่มีคำว่าเสียเวลา เราเย็บม่านเราต้องตัดริมผ้าอยู่แล้วนะ ไม่มีคำว่าเสียเวลาอย่าอมไปเด็ดขาดเลยนะคะ มันไม่เรียบร้อยนะคะ ฝึกให้มันชินนะคะ อย่าไปเมื่อกี้ว่าโอ้ยตัดไม่เสียเวลา มันจะเสียเวลาสักเท่าไหร่กันคุณนะคะ ตัดไปเลยค่ะนะคะ แล้วตัดริมผ้าหนึ่งเวลาเราไปซักนะ ผ้าก็ไม่หนา เวลาเราเย็บผ้าก็เย็บสบาย เจาะตาไก่ตาไก่ก็สวยนะคะ ริมผ้านี่ต้องตัดนะคะ ตัดเลยนะ ดูคลิปนี้นะคะ เราจะเย็บม่านตาไก่สวยสไตล์ช่างพิมพ์ SP เลยค่ะนะคะ ตัดเสร็จค่ะ วางผ้านะ พิมพ์จะไม่บอกนะว่าเย็บอย่างไรนะคะ ให้นะคะ ให้ดูมือพิมพ์นะคะแล้วก็ไปหัดทำกันได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับผ้าหนาๆนะหนามากนะคะ หนาจนแบบว่าโอ้โหหนาแบบหนาสุดๆอะนะคะขั้นตอนแรกค่ะนะคะ เย็บไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จับปึ๊บนะ ดึงยาวๆนะคะ ดึงยาวๆแล้วก็ดันผ้าไปข้างหน้านะดึงยาวๆดึงเย็บยาวๆนะแต่ไม่ใช่ดึงแล้วเย็บนะคะเดี๋ยวมันยืดแล้วหัวตาไก่เรามันจะเป็นคลื่น มันจะเป็นคลื่นมันจะผ้ามันจะหักนะคะ ดึงนะคะ เย็บยาวๆนะ ปล่อยให้ผ้านะมันฟรีไปตามแรงถีบของจักรเลยนะคะ ไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปล้างนะเย็บไปเรื่อยๆค่ะ พอเราเย็บไปแล้วนะคะ ก็จะสุดตะเข็บนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะ แบบนี้เนาะเราก็ตัดนะ เย็บแค่ไหนนะคะเราก็ตัดเคมีแค่นั้นค่ะ พอตัดเสร็จนะคะ เราก็จะเข้าหัวกันแล้วค่ะนะ เข้าหัวม่านตาไก่สวยๆสไตล์ช่างพิมพ์ SP เลยนะคะพับค่ะ ปึ๊บนะคะ แล้วก็เย็บอีกหนึ่งรอบค่ะบางลูกช่างบางช่างเขาก็จะอมรอบเดียวเลยนะ แต่พิมพ์ว่ามันบังคับยากนะ คือเราเอาที่เราถนัดอะค่ะนะถ้าเราถนัดนะ อะไรมันก็ถ้าเราถนัดอะ อะไรมันก็เย็บได้หมดเลยนะแต่อันนี้พิมพ์ไม่ถนัดพิมพ์ถนัดแบบเป็นขั้นตอนแบบนี้นะเพราะว่าหนึ่งเราควบคุมผ้าได้นะหัวตาไก่เราก็จะสุดด้วยนะถ้าหัวตาไก่เราจะสุดนะคะ เวลาไปขึ้นงานมันจะสวยแบบนี้เลย มันจะไม่เป็นฟันปลา มันจะเรียบขนานไปกันกับตัวฝ้าหรือว่ารางเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ พอเรานะคะ เย็บมาสุดแล้วนะคะ เราอย่าลืมใส่ไซส์นะคะ ใส่ไซส์เรียบร้อยค่ะ เวลาเราไปติดงานเราจะได้หาเจอนะคะเสร็จปุ๊บนะแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาเย็บกดหัวกันนะเย็บกดหัวม่านตาไก่นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าเอาไปซักเนาะนะคะ ม่านตาไก่เราก็จะสวยนะคะ เวลาซักเนี่ย รับรองค่ะม่านตาไก่เราเนี่ย จะคงทนแข็งแรงนะคะซักกี่รอบก็ได้นะแต่ถ้าเราไม่เย็บกดหัวนะคะ มันพังง่ายนะคะ เวลาโดนน้ำอะค่ะ หัวตาไก่เราอะมันจะยุบนะ แต่ถ้าเราเย็บกดไปแล้วนะคะ หัวตาไก่เรานะคะ ก็จะ ไม่ยุบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บริมกันนะ พอเราเย็บริมเสร็จแล้วนะคะ พอเราเย็บริมเสร็จนะ วิธีการเย็บริมม่านให้สวยงามนะคะอ่ะพิมพ์เย็บให้ดูเลยนะคะ วิธีการเย็บริมม่านให้สวยงามนะเย็บง่ายๆค่ะนะคะจับปึ๊บนะนะคะ ก็มาตรฐานทั่วไปเนาะนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยนะคะ ฝีเข็มเนี่ย วันนี้น้องพิมพ์ใช้เบอร์3นะคะ นอกจากผ้าหนามากเลยนะคะ จับปึ๊บค่ะนะคะ ดึงผ้าล่างแล้วสอดมือนะคะ จับปึ๊บนะคะ ดึงผ้าล่างแล้วสอดมือ นะคะ พอเราสอดไปเนี่ยเราผ้ามันจะ เนี่ย มันจะพอสอดปุ๊บนะปุ๊บนะมือดึงนะคะ สอดปุ๊บมือดึงค่ะ สอดปุ๊บมือดึงค่ะนะคะ เราเป็นที่เราดึงเนี่ยเราเห็นแนวผ้าด้วยนะ ไม่ที่พิมพ์ดึงเนี่ยดูแนวผ้าด้วยนะนะคะไม่ใช่ว่าดึงเฉยๆนะ แนวผ้ามันจะแนวผ้ามันจะบิดหรือมันจะเอียงอ่ะฝีเข็มมันจะฟ้องเลยนะเราไม่ใช่ว่าเราดึงเฉยๆนะเนี่ยดึงผ้าขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะจับปุ๊บนะเนี่ยมันจะดึงมันถ้ามันบิดหรือมันเอียงอ่ะฝีเข็มมันจะเป็นคลื่นนะแต่ถ้าเราตัดผ้าตรงครั้งแรกแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ ดึงไงก็ตรงนะค่ะแบบนี้ค่ะ ปุ๊บก็เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ พี่ไม่ให้ดูข้างเดียวนะก็จะแบบนี้เนาะ นี่ฝีเข็มก็จะแบบนี้นะแล้วเราก็จะมาให้ดูหัวตาไก่กันนะคะ หัวตาไก่เราก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะคะนี่หัวตาไก่เราจะไม่เห็นคลื่นแบบนี้เลยเห็นไหมเขาจะเนียนแบบเนียนไปกับตัวผ้าเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นวิธีการเย็บผ้าแข็งๆแล้วก็หนาๆง่ายๆสไตล์ช่างพิมพ์ SP นะคะแล้วก็ไปหัดทำตามกันเนาะมันจะได้สวยๆเหมือนกันเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะไม่เห็นเลยนะว่า เป็นแบบเป็นสันให้เห็นเลยเวลาไฟลง ม่านตาไก่เราก็จะสวยนะคะเนี่ย ดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมนะคะเห็นไหมหัวเราก็จะเนียนแบบนี้เลยตรงนี้ก็จะเนียนเห็นไหมเนียนแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็จะไปเจาะตาไก่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้หนามากผ้าหนาแล้วก็หนักมากเลยนะคะ นี่นะคะเจาะตาไก่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ นะคะด้านหลังเราก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ด้านหน้าเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเรารีวิวนะวิธีเย็บหัวม่านตาไก่ผ้าหนาๆนะอย่าลืมไปตัดริมผ้ากันนะคะเทคนิคง่ายๆสไตล์ช่างพิมพ์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วิดีโอนี้นะคะแล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะในช่อง YouTube จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะคะช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย